Kia ora สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอ้อนจะมาแนะนำนะคะสถาบันสอนภาษาที่อยู่ในโอ๊กแลนด์ทั้งหมดนะคะ ให้กับหลายๆคนที่กำลังตัดสินใจนะคะ ว่าอยากจะไปเรียนภาษาอังกฤษที่นิวซีแลนด์เนี่ยแล้วก็เลือกเมืองโอ๊กแลนด์เนี่ยมีสถาบันอะไรบ้างนะคะที่ให้เลือกนะคะ ที่โอ๊กแลนด์นะคะเรียกได้ว่าเป็นเมืองใหญ่นะคะ ของนิวซีแลนด์ก็เลยมีสถาบันสอนภาษาหลายแห่งมากเลยค่ะ สถาบันสอนภาษาที่ควรจะแนะนำนี้นะคะ เป็นสถาบันสอนภาษาที่อยู่ใน Category 1 นะคะ ก็คือเป็น สถาบันสอนภาษาที่สามารถออกวีซ่านักเรียนให้กับนักเรียน และนักเรียนสามารถทำงานพาร์ทไทม์ได้นะคะ 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ระหว่างที่เรียนค่ะ ในโอ๊กแลนด์นะคะมีสถาบันสอนภาษานะคะ หลายแห่งประมาณ 11 แห่งเลยนะคะ ที่นักเรียนสามารถเลือกโรงเรียนได้นะคะ แล้วก็สามารถ เลือกตามที่ ความต้องการของเราอะค่ะ คือเดี๋ยวพ่อนจะบอกให้นะคะว่าแต่ละแห่งเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็มีข้อดีข้อเสียยังไงนะคะ แล้วก็มีหลักสูตรอะไรบ้างค่ะ
สถาบันแห่งแรกที่จะแนะนำนะคะก็คือ AEA ค่ะ Auckland English Academy ข้อดีของสถาบันนี้นะคะ ก็คือโรงเรียนตั้งอยู่กลางใจเมืองโอ๊กแลนด์เลยค่ะ มีหลักสูตรภาษาอังกฤษ แล้วก็หลักสูตร IELTS ที่แบบเน้นเรียนเฉพาะ IELTS เลย คือบางสถาบันจะเรียนแบบเป็นวิชาเสริมตอนบ่ายอะไรเงี้ยค่ะ แต่ที่นี่คือมีหลักสูตร IELTS แบบเรียนแบบเต็มเวลาเลยนะคะ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีหลักสูตร NZLC ค่ะ เป็นหลักสูตรที่ใช้แทน IELTS นะคะสำหรับนักเรียนที่ต้องการเรียนต่อในสถาบันเทคโนโลยี หรือว่าสถาบันเอกชนต่างๆนะคะ เอาไว้แทนแบบ IELTS เลยคือไม่ต้องสอบ IELTS แล้วนะคะ AEA เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเครือ ICL Education Group นะคะ ซึ่งก็เปิดสอน Business Management IT แล้วก็หลักสูตร Early Childhood นะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเรียนที่นี่นะคะ แล้วก็สามารถต่อไปยังเป็น pathway เข้าไปเรียนต่อใน ICL Education Group ได้เลยค่ะ สถาบันที่ 2 นะคะที่จะแนะนำนะคะก็คือ Worldwide School of English ค่ะ ก็เป็นสถาบันที่ เป็นที่นิยมของนักเรียนไทยนะคะ เพราะมีเจ้าหน้าที่คนไทยประจำที่นิวซีแลนด์ประจำที่สถาบันเลยนะคะ ก็นักเรียนไทยเนี่ยก็แบบ เรียกว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ได้นะคะ อย่างสะดวกเพราะว่ามีคนไทยที่คอยคุยด้วยนะคะ โรงเรียนนี้นะคะก็จะช่วยแนะนำงานให้นักเรียนได้นะคะ ผ่าน Job Club ของโรงเรียนค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นของโรงเรียนเนี่ยที่น่าสนใจก็คือถ้าโรงเรียนตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไปนะคะ ก็จะมีแบบ คอร์สบาริสต้านะคะ คอร์สลงกาแฟนะคะ ก็สามารถเรียนคอร์สนี้ฟรีได้นะคะ เป็นทักษะติดตัวได้แบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้เป็นที่นิยมของนักเรียนนะคะสถาบันนี้นะคะ Worldwide ก็อยู่ใจกลางเมืองเช่นกันค่ะ สถาบันที่ 3 นะคะที่จะแนะนำนะคะก็คือ NZLC ค่ะ New Zealand Language Centres ค่ะ ข้อดีนะคะของสถาบันนี้คือแบบอยู่ใจกลางเมืองเรียกว่าใจกลางเมืองกลางเมืองค่ะ เพราะว่าอยู่บนถนน Queen Street เลยนะคะ มีนักเรียนจากหลากหลายสัญชาติค่ะ แล้วก็ มีหลักสูตร Young Learners English นะคะสำหรับนักเรียนที่อายุ 13-17 ปี คือนักเรียนที่อายุน้อยก็เรียนได้ ซึ่งปกติสถาบันอื่นๆนะคะ เขาจะรับนักเรียนที่โตแล้วก็คือ 16 ขึ้นไปหรือว่า 18 ปีขึ้นไปเลยนะคะ แต่ว่าสถาบันนี้ก็คือต่ำกว่า 17 นะคะ ก็คือ 13-17เนี่ยก็คือรับได้นะคะ มีหลักสูตรให้กับน้องๆนะคะ แล้วก็ที่พิเศษนะคะกว่าที่อื่นก็คือ ที่นี่นะคะมีคลาสเรียนช่วงเย็นค่ะ ก็คือ เลือกตอนเย็นได้ 5 โมงเรียน 5 โมงถึง 3 ทุ่มนะคะ ก็คือนักเรียนที่ทำงานช่วงเช้าหรือกลางวันอะไรเงี้ยค่ะ มีพาร์ทไทม์ช่วงเช้ากลางวันก็สามารถเลือกเรียนช่วงเย็นได้นะคะ สถาบันที่ 4 นะคะ ก็คือ Languages International ค่ะ หรือว่า LI ค่ะ ก่อตั้งในปี 1978 เป็นสถาบันสอนภาษาอังกฤษที่เก่าแก่ที่สุดของนิวซีแลนด์ค่ะ เข้าเรียนได้ทุกระดับภาษาเลยนะคะ เปิดสอนใน 8 ระดับค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ beginner เลย คนที่แบบไม่ได้ภาษาอังกฤษก็สามารถเรียนได้นะคะ จนไปถึง post advanced เลยค่ะ หมายความว่ายังไง หมายความว่า เก่งแล้วเข้า advanced อันนี้เก่งกว่าก็เข้า post advanced ไปเลยค่ะ คือมีให้เรียนอะมีให้เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มนะคะ ซึ่งโรงเรียนนี้นะคะ การันตีจำนวนนักเรียนที่ไม่เกิน 14 คนต่อห้องค่ะ ครูผู้สอนทุกคนได้วุฒิเซลตานะคะ เป็นอย่างน้อยเลย แล้วก็เรียกว่าหลายคนจบปริญญาโท แล้วครูหลายคนอีกนะคะ ก็เป็นคนที่เขียนตำราเรียนภาษาเตรียมสอบ IELTS ให้กับ Oxford แล้วก็ Cambridge University Press ค่ะ ที่นี่นะคะ สัดส่วนนักเรียนที่มาจากยุโรปเนี่ยเยอะกว่าทุกสถาบันเลยค่ะ ที่พิเศษมากๆเลยนะคะ คือ สถานที่ตั้งของโรงเรียนนะคะ อยู่ในอัลเบิร์ตพาร์คค่ะ เป็นสถาบันสอนภาษาที่สวยที่สุดในนิวซีแลนด์ มีสวนเป็นของตัวเองค่ะ มีหลักสูตร English for University นะคะ อันนี้พิเศษมากๆเลย เพราะว่า สามารถเทียบเท่ากับสอบ IELTS แล้วก็สามารถเข้ามหาวิทยาลัยได้ทั้ง 8 แห่งนิวซีแลนด์ คือ ปกติจะเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็ต้องมี IELTS ที่กำหนดใช่ไหมคะ แล้วก็ที่เขาจะยอมรับก็คือ IELTS แต่ถ้าสมมติว่าบางคนนะอาจจะแบบได้รับ offer แล้ว แต่ว่าคะแนน IELTS ยังไม่ถึงนะคะ อาจจะขาดไปนะคะ ก็สามารถมาเรียนภาษาที่ LI ได้นะคะ แล้วก็ สอบภายในนะคะ แล้วก็พอสอบผ่านก็คือเทียบเท่า IELTS ที่กำหนดได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าสถาบันนี้คือเป็นสถาบันที่มีคุณภาพสุดๆ มากๆเลย สถาบันที่ 5 ค่ะ ที่จะแนะนำคือ Seafield School of English ค่ะ มีหลักสูตร General English นะคะ มี NZCEL นะคะ 45 นะคะ ซึ่ง หลักสูตรนี้ NZCEL เนี่ยก็เอาไว้สำหรับเรียนต่อสถาบันเทคโนโลยีนะคะ สถาบันเอกชนนะคะ ใช้แทนนะคะ IELTS ได้เลยนะคะ สถาบันภาษานี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของ NZSEG นะคะ หรือว่า New Zealand Skills and Education Group นะคะ ที่มีสอนระดับดิปโลมาปริญญาตรีนะคะ ก็ทำให้นักเรียนนะสามารถเรียนที่นี่นะคะ แล้วก็สามารถเรียนต่อในหลักสูตรอื่นๆได้นะคะ สถาบันที่ 6 ที่จะแนะนำนะคะก็คือ Kiwi English Academy ค่ะ ก่อตั้งในปี 1991 ค่ะ ตั้งอยู่ในเขต New Market ค่ะ ก็คือเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็เป็นเขตที่อยู่ไม่ไกลจาก ใจกลางเมืองนะคะ คือมันไม่แออัดอะค่ะแบบ CBD อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นเขตที่น่าสนใจนะคะ สะอาด มีแหล่งช้อปปิ้ง มีทุกอย่างมันใจกลางเมือง แล้วติดกันกับ CBD นะคะ ก็คือสามารถเดินได้ หรือว่าจะแบบนั่งรถไฟมา1สถานีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสะดวกมากๆเลยนะคะ ชั้นเรียนของที่นี่นะคะ ก็คือเป็นขนาดเล็กค่ะ รับนักเรียนสูงสุด 12 คนต่อห้องเท่านั้นค่ะ ก็คือเพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับความเอาใจใส่แบบรายบุคคลค่ะ เจ้าหน้าที่ที่นี่นะคะ คือดูแลนักเรียนทุกคนดีมากค่ะ รู้จักนักเรียนทุกคนในโรงเรียนค่ะ เรียกได้ว่า เอาใจใส่อย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนเรื่องบทเรียนเนี่ยมีการปรับแต่งบทเรียนให้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนด้วยนะคะ ใครที่ต้องการได้การบ้านเพิ่มอะไรเงี้ย อยากฝึกอะไรเป็นพิเศษก็คือแจ้งคุณครูผู้สอนได้ค่ะ ที่นี่ก็รับนักเรียนอายุน้อยนะคะ รับเด็กอยู่นะคะ มีหลักสูตร High School Preparation นะคะ ก็คือสำหรับนักเรียนที่จะเข้าเรียนระดับแบบมัธยม โรงเรียนมัธยมในนิวซีแลนด์นะคะ แล้วเหมือนกับยังไม่มั่นใจภาษาอังกฤษที่จะเข้าไปเรียนในโรงเรียนนะคะ ก็สามารถเรียนหลักสูตร High School Preparation ที่นี่ได้ก่อนนะคะ เรียกว่าเตรียมตัวเข้าโรงเรียนมัธยมในนิวซีแลนด์ค่ะ สถาบันที่ 7 นะคะที่จะแนะนำนะคะก็คือ AIS ค่ะ ย่อมาจาก Auckland Institute of Studies ค่ะ เป็นสถาบันเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในนิวซีแลนด์ค่ะ เปิดสอนคือระดับภาษา Certificate Diploma ปริญญาตรีปริญญาโท แล้วก็หลักสูตร MBA เลยนะคะ ซึ่งสถาบันภาษาเนี่ยนอกจาก มี General English แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีคอร์ส IELTS Preparation ค่ะ เรียกว่าแบบ เป็นคอร์สแบบสำหรับคนที่อยากจะเน้น IELTS จริงๆ 12 สัปดาห์ คือเรียนแบบสุดๆอะเรียนแล้วได้ผลแน่นอนนะคะ เรียนแบบคอร์สเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็สถาบันนี้นะคะ คือตั้งอยู่นอกเมืองโอ๊กแลนด์ ก็แต่ไม่ได้ไกลนะ ก็คือประมาณแบบ 15 นาทีนะคะ จาก CBD นะคะ แต่ที่พิเศษก็คือเขามีหอพักอยู่ในสถาบันค่ะ ซึ่งหอพักเนี่ยก็จะราคาแบบน่ารักมากเลยนะคะ ก็คือ สำหรับคนที่แบบ อยากจะไปเรียนแล้วก็อยากจะได้ feel แบบนักเรียนต่างชาตินะคะต่างประเทศแบบพักหอพักในสถาบันเนี่ยคือโอเคมาก แล้วก็ที่พักราคาดีมากๆค่ะ แบบเป็นมีห้องพักแบบส่วนตัวอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ปลอดภัยเพราะอยู่ในสถาบันเลยค่ะ คือนี่ก็เป็นสถาบันภาษาที่แนะนำอีกแห่งหนึ่งค่ะ สถาบันที่ 8 ค่ะ LSI Auckland ค่ะ คือ LSI เนี่ยเป็นแบรนด์โรงเรียนที่มีหลายสาขาทั่วโลกค่ะ ก็สาขา Auckland นะคะ ก็มี 1 แห่งอยู่ใจกลางเมืองค่ะ ก็คือแบบสำหรับนักเรียนข้อดีก็คือนักเรียนสามารถเลือกจำนวนชั่วโมงเรียนต่อสัปดาห์ที่เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ของตนเองได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น 20 ชั่วโมง 24 ชั่วโมง หรือแบบอยากเรียนแบบเข้มข้นมากๆเลยก็ 30 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ได้นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็มีสอนแบบหลักสูตรแบบ Cambridge English นะคะ IELTS Preparation TOEFL TOEIC คือแบรนด์ LSI เนี่ยมันดังอยู่แล้ว เพราะว่ามีหลายสาขาทั่วโลกเวลาเราไปเรียนที่ไหนหรือเวลาเราไปบอกใครเงี้ยค่ะว่าเราเรียนจบภาษา LSI อะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบมั่นใจในแบรนด์อยู่แล้วนะคะ ซึ่งมีหนึ่งแห่งที่ Auckland นี้ค่ะ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งค่ะสำหรับนักเรียนที่สนใจไปเรียนภาษาที่ Auckland ค่ะ สถาบันที่ 9 นะคะที่จะแนะนำนะคะก็คือ Sea Life Institute of New Zealand ค่ะ เป็นสถาบันที่อยู่ในใจกลาง Auckland เหมือนกันนะคะ อยู่บนถนน Symonds Street ค่ะ คือเป็นถนนที่เรียกว่า เป็นถนนหลักของพวกมหาวิทยาลัยทั้งสองแห่ง แบบตึกของมหาวิทยาลัยทั้งสองแห่งในนิวซีแลนด์นะคะ ก็คือ University of Auckland กับ Auckland University of Technology ค่ะ ซึ่งตึกที่โรงเรียนอยู่นี้นะคะสถาบันสอนภาษา Sea Life อยู่เนี่ย เป็นตึกที่เป็นศูนย์สอบ IELTS หลักของเมือง Auckland ด้วยนะคะ แล้วก็ ที่นี่นะคะก็คือจะสอน General English แล้วก็ IELTS ค่ะ แต่ว่าครูอ้อนไม่สามารถ จะ feedback หรือว่าให้ความเห็นกับโรงเรียนนี้ได้เยอะนะคะ เพราะว่า ยังไม่มีนักเรียนไปเรียน ยังไม่มีนักเรียนเลือกเรียนที่นี่นะคะ เดี๋ยวถ้ามีนะคะก็จะมีแนะนำโรงเรียนเพิ่ม แต่ว่าอยากจะบอกว่า โรงเรียนนี้ครูอ้อนก็มีตัวเลือกให้นักเรียนที่อยากจะเลือกโรงเรียนนี้ได้นะคะ สถาบัน ที่ 10 นะคะที่จะแนะนำนะคะก็คือ ELA ค่ะ English Language Academy ค่ะ เป็นสถาบันภาษาของมหาวิทยาลัย Auckland ค่ะ The University of Auckland ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ได้รับการจัดอันดับ ranking สูงที่สุดในนิวซีแลนด์ค่ะ สถาบันสอนภาษา ELA นะคะ มีหลักสูตร General English แล้วก็หลักสูตรเตรียมสอบ IELTS ที่เข้มข้นนะคะ แล้วก็เป็นศูนย์สอบ IELTS ที่ใหญ่ที่สุดของนิวซีแลนด์ด้วยนะคะ ตั้งอยู่ ที่ถนน Symonds Street นะคะ ก็อยู่ในเมือง Auckland นะคะ คอร์สที่นี่จะพิเศษนะคะ ก็คือสำหรับคนที่ต้องการแบบ พัฒนาทักษะภาษาก็สามารถเรียน General English ได้นะคะ ก็จะเป็นฟังพูดอ่านเขียนนะคะ มีวิชาภาคบ่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Business English IELTS Preparation นะคะ Communication Skills ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีการวัดผลทุก 5-6 สัปดาห์ หรือจะเรียนหลักสูตร Academic English นะคะสำหรับคนที่ต้องการแบบเน้นภาษาอังกฤษวิชาการนะคะ แล้วก็มีหลักสูตรอื่นๆนะคะ อย่างเช่นแบบ English Pathway สำหรับนัก postgraduate study หรือ undergraduate study นะคะ หรือจะเป็นแบบ pathway สำหรับ business coursework master ด้วยนะคะ ก็คือเป็น หลักสูตรที่นักเรียนที่ภาษาอังกฤษยังไม่ถึงนะคะ ก็สามารถเรียนหลักสูตรภาษาอังกฤษของศูนย์ภาษาที่นี่นะคะ เพราะว่าเป็นศูนย์ภาษาของมหาวิทยาลัยเนาะแล้วก็ยังมีหลักสูตรแบบ Foundation นะคะ หลักสูตรประกาศนียบัตรขั้นพื้นฐาน หรือว่าจะเป็นแบบ การสอนภาษาอังกฤษนะคะ English for Teaching TESOL นะคะ หรือเป็นหลักสูตร CELTA ไปเลย หลักสูตรแบบภาษาอังกฤษสำหรับครูสอนภาษาอังกฤษที่ไปสอนนักเรียนได้นะคะ หรือจะเป็น IELTS Preparation อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเรียกว่ามีหลากหลายนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ ต้องการเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยในนิวซีแลนด์ ซึ่งจบที่นี่นะคะ สามารถ เทียบเท่า IELTS แล้วก็สามารถเข้ามหาวิทยาลัยในนิวซีแลนด์ได้นะคะ กรณีที่ได้offer ของมหาวิทยาลัยอื่น ๆ แล้วก็สามารถมาเรียนที่ ELA ได้เหมือนกันค่ะ สถาบันที่ 11 ค่ะ สถาบัน เรียนภาษาอีกแห่งหนึ่งที่ก็สามารถเรียนได้นะคะ คือ MIT ค่ะ Manukau Institute of Technology ค่ะ MIT เนี่ยเป็น มหาสถาบันเทคโนโลยีของรัฐบาลนิวซีแลนด์ค่ะ คืออยู่นอกเมืองเลยนะคะ อยู่ทางใต้นะคะของโอ๊กแลนด์นะคะ ก็แต่ว่าที่เนี่ยก็มีสถาบันภาษาเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่จะเรียนต่อหลักสูตรต่างๆของสถาบันเทคโนโลยีนี้ก็สามารถเรียน ตัวสถาบันภาษานี้ได้ ซึ่งสำหรับนักเรียนที่ต้องการเรียนใน field แบบสถาบันเทคโนโลยีเลยค่ะของรัฐบาลเลย ซึ่งสำหรับข้อดีของเขาก็คือเขาจะมี สิ่งอำนวยความสะดวก facility ที่ดีมาก อะไรที่เป็นของรัฐบาลคือดีนะคะของที่นิวซีแลนด์นี้นะคะ มีห้องสมุดที่ใหญ่โตนะคะ เพราะว่า เขาก็สอนหลักสูตรปริญญาตรีปริญญาโทอะไรด้วยเนาะ ก็จะมีห้องสมุด มีฟิตเนส มี สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ
หากนักเรียนนะคะสนใจที่จะไปเรียน ภาษาในโอ๊กแลนด์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันใดก็ตามนะคะ ใน 11 สถาบันนี้นะคะ สามารถติดต่อครูอ้อและทีมงานได้นะคะที่ Line Official นะคะ @atnz ค่ะ ทางเรานะคะสามารถสมัครให้นักเรียนได้ทุกโรงเรียนในโอ๊กแลนด์เลยไม่ว่าอยากจะไปเรียนโรงเรียนอะไรนะคะ ก็แค่บอกเรามาเราก็สมัครให้ได้นะคะ เราจะให้นักเรียนได้มีตัวเลือกมากที่สุด เราจะไม่บังคับนักเรียนว่าควรจะไปเรียนที่นี่ที่นี่นะคะ ก็ให้เรียนได้มีตัวเลือกแล้วก็ได้เลือกสถาบันที่เหมาะกับความต้องการของตัวเองค่ะ สวัสดีค่ะ ติดต่อมานะคะ Line Official @atnz ค่ะ บ๊ายบาย